ทำทันไหม
ตอนนี้ทัน
ตอนนี้ทันค่ะ
เออ
ทันนั้นลูกค้าน้อยอยู่ใช่ไหม
ได้
โอ้ยดูดิ เส้นก๋วยเตี๋ยววางอยู่หน้าร้านเลยอ่ะ บังกล้องอ่ะ
มาเลยสูบบุหรี่
เออ อันนี้เป็นแก๊ปใช่ไหม
ไลน์แมน
ไลน์แมนไลน์แมนโอเคโอเค โอเคโอเค ไม่ใช่ ขายหมดเลยเหรอ ขาย
วันหนึ่งกระสอบยังไงหมด
อ๋อ
กระสอบหนึ่งมันมีกี่อัน
วันนี้วันนี้ฝนตกเนาะ
ครับ
ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ ได้ปิดร้านแล้วด้วยครับผม
ใช่ พอ ขี่ผ่านมาผมก็ลูกเห็นลูกค้าเต็มไปหมดเลยล้นออกมาข้างนอก
ครับ มาช่วงก่อนห้าทุ่มมาถ้าอยากดูลูกค้าเยอะ
อืม นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เลยนะ
กล้วยน้ำไทยเจ้าเก่าครับ
โอเคโอเคโอเค รูปหล่ออยู่นะยังรูปหล่ออยู่นะเนี่ยดูดิ
ครับเดิม
อืม มาช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับมาเยอะๆเลย มาเยอะๆมาเยอะ
พัน แพนด้าปลาร้ากับเพื่อน ห้าหกร้อย
ๆห้าร้อย
พันหนึ่งเอออายุพันพัน
แกก็ได้สี่ห้าหมื่นแล้วเนาะ
ไม่แก้พันละประมาณ แปดพัน
แปดพัน
หมื่นหนึ่ง
วันหนึ่ง โอ้โห
ไลแมนก็หมื่นหก
แล้วได้สูตรผสมมาจากไหนอ่ะ
โอ้ยสุดลับสิ
สูตรลับใช่ไหมไม่บอกใคร บอกใครไม่ได้
อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคต
เออใช่ใช่ใช่
อ่า บอกบอกง่ายๆไม่ได้
ใช่ โอ้สุดยอด มาจาก
วันนี้มีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูด้วย
โอเค อันนี้มันโรงรับจำนำนี่
ใช่
อ๋ออยู่ใกล้โรงรับจำนำกล้วยน้ำไทย
อ่า เออ
อ๋อ แล้วก็ขนมไข่เยอะแยะมากมายนะ อ๋อ
พี่ป่องเขาพี่ป่อง
ขายทุกวันกล้วยน้ำไทย
ได้ผ่านน้องป่ะ ได้ผ่านมาบ้างไหม
ไหน
ได้ผ่านมาบ้างไหม ก่อนหน้านี้ได้ผ่านผ่านมาบ้างไหม
ผ่านมาลูกค้าเต็มทุกวันเลย
ผ่านตอนไหน
ก็เลยมาเติมน้ำมันมั่งก็เลยมาทางนี้มั่งอะไรเงี้ย
หลังจากโดนด่า
อืม
ก่อนหน้านั้นเหรอ
มาจ่ายตลาดก็ขายยำแหนมอยู่
อืม อืม
อืม
ที่ว่าไปช่วยเมียอะไรเหรอ
ใช่ขายยำแหนมอยู่
ดีแล้ว คนเรามันต้องเติบโต
เอ่อเมียผมอ่ะแขนเขาจะเจ็บฝั่งนี้เขาจะนวดข้าวไม่ได้ ผมก็จะอยู่ช่วยเขา หิ้วของหนักทุกวัน
เออ
ผมนะ
เออ เราก็ไปช่วย
ใช่ มาของเตยอ่ะ
แล้วพอดีพี่ชัยหาก็กลัว อยากเปิดวงเปิดร้านอะไรจะได้ คุยกัน
อันนี้จะไปเอาไก่ที่คลองเตยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
กรุงเทพ
ตอนนี้เรา
ทำไมปีนี้หุ้นเฮลท์แคร์และหุ้นนวัตกรรมดูแลโลกจึงเป็นสองธีมที่น่าสะสมเพราะการดูแลสุขภาพและ
พี่ชัยจะไป พาไปเอาไก่ที่คลองเตยนะครับ เราไม่ต้องลงจากรถใช่ไหม
ลง
ลงใช่ไหม
ลงไปเอาบินอะไรอยู่
อ๋อ ตอนนี้ก็ เข้ามาด้านหลังของคลองเตยนะครับ เลี้ยวขวา คลองเตยฮะ แถวนี้เหรอ เรียบร้อยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แค่นี้เองอ่ะ
มีมี อันนี้มันชิ้นส่วนไง
อ๋อ
ไอ้ตรงไก่ที่เขามาส่งหนู เยอะ
อยู่ข้างในนี่ใช่ไหม
ข้างใน
รอไก่ฮะรอไก่อยู่รอรอไก่อยู่ แค่นี้เองอ่ะ
อันนี้มันน้อยมันชิ้นส่วน ไอ้ไก่ที่เขามาส่งนะโอ้เยอะอยู่เขามาส่งตอนนั้นอันนั้นอ่ะ
อืม อ๋อ
เราไม่ไปเอาเองหรอก อันนี้มันไก่ที่เราคัดแล้วไง
อ๋อ
ถ้าเราสั่งแบบนั้นเขาไม่คัดให้มันมันไม่สวย
อ๋อ
อันนี้มาสั่งไก่ที่สุด
โอเคโอเค
มันก็กดสำเร็จไปตั้งนานแล้ว
เอามามาเอาของ
ไก่อยู่นู้นมา
โอ้
อันนั้นแค่ส่วนเดียวนิดเดียว
โอเคโอเค
อุ้ย
แล้วเนี่ย ตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเนี้ย เข้าไปนี่เหรอ
ก็
เฮ้ยมีกี่ร้านเนี่ยมีสองร้านไหมเนี่ย
เอ้าก็บอกแล้วไงมีข้าวร้านข้าวขาหมูด้วย
อ๋อโอ้ยนี่มีอีกร้านหนึ่ง
เอ้าโถ่เอ้ย
โหอันนู้นอยู่ตรงนู้นหน้าร้านตรงนู้นหน้าร้านตรงนู้นอ่ะหน้าร้าน ข้างทางแต่อันนี้มีอีกร้านหนึ่ง โอ้ยได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าขายข้าวขาหมูในเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอืม
ดูป้ายดูป้ายดูป้าย
กักตุน กักตุนของเข้าไว้ใช่ไหม
เอ้ายอดแล้ว
อืม โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะอันนี้ใครเนี่ยผู้จัดการใหญ่นะ
อ่า ไปไหมไม่ต้องเปิดไฟเปิดไฟเปิดให้
เฮียชัยข้าวขาหมูนะครับ ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเปิดไฟ
นี่เปิดไฟให้แล้วดูดิ นะมา มานั่งกินกันนะดึกๆนะเขาเปิดตลอดปิดกี่โมง
ขาหมูเปิดปิดเที่ยงคืนกว่าคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืนโอเค ปิดเที่ยงคืน
ข้าวมันไก่เที่ยงคืนก๋วยเตี๋ยวไก่ตีหนึ่งครึ่ง
อ๋อ โอเค
แต่อนาคตอาจจะ ว่ากันนี่
ผมได้ดีๆอีกเยอะเลย
เราต้องมีอนาคต
ใช่ ได้ดีๆเยอะเลย อ่าสี่แยกตรงนี้คือ
สี่แยกกล้วยน้ำไทย
คือ สี่แยกสี่แยก
กล้วยน้ำไทยครับ
กล้วยน้ำไทย
ครับ
อ๋อ
ปิดร้านแล้วครับปิดร้านแล้ว
<coughs> มันกินเยอะแยะเลยมากมาย เข้าออกเข้าออกเยอะแยะเลย อันนี้ผมผมมาวันธรรมดาแล้วเนี่ยวันจันทร์นะ วันจันทร์ขนาดนี้นะขายกระจายกระจายเลยอ่ะขายกระจายเลยอ่ะ ขายกระจายเลยอ่ะ
อยากมาดูดีต้องมาช่วงนั่นแหละตอนห้าทุ่ม
ก่อนห้าทุ่ม
เยอะเต็มเต็มร้านตลอด
ขายไม่ทันเลยครับขายไม่ทันเลย จริงๆขายไม่ทันเลย ขายไม่ทันพนักงานยี่สิบคนเนาะ
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเนาะ อืม แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ